5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Behind the Field
Behind the Field
รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ มาเจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลังภายในสโมสรของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ BGPU ของเราค่ะบีบีเรามีอะไรพิเศษมาฝากกันบ้าง
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีเยอะมากๆสุด exclusive มากๆนะคะสำหรับแฟนๆของเราค่ะ นั่นก็คือเสื้อเชียร์นั่นเอ
แน
ง และนอกจากเสื้อเชียร์แล้วนะคะวันนี้นะคะ
่
เดี๋ยวเราเนี่ยจะขออุบไว้ก่อนละกันก่อนอื่น แต่เราเนี่ยจะพาไปชมเบื้องหลังค่ะ
เรามีเบื้องหลังด้วยเหรอ
ใช่เบื้องหลังการถ่ายแบบล่าสุดนะคะ ที่ทางเรานะคะ X กับแบรนด์ Lepus นั่นเอง
อุ๊ยบ้าจริง เชื่อแหละว่าตอนนี้คุณผู้ชมต้องอยากไปดูแล้วแน่ๆถ้าอย่างนั้นเราก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาค่ะ
อุ้ย แล้วยังไงล่ะ เวลาค่ะ
ไปดูกันเลย
ไปเลย
<laughs>
เป็นไงกันบ้างคะแฟนๆสำหรับเสื้อเชียร์ของเรานะคะที่ X กับ Lepus นั่นเองต้องบอกว่าสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ สวยจนเราสองคนอดใจไม่ไหวเลยก็เลยต้องเอามาใส่แบบนี้ล่ะ
โอ้ แล้วคือใส่แล้วต้องทำท่าแบบอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะตกเทรนด์นะคะ เราก็เลยต้องเอามาใส่
ต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งลายนะคะ ที่เป็นลายทหารนั่นเองใช่ไหมที่วันนี้เรามาใส่กัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อตัวนี้นะคะที่ทำออกมาที่ X กับ Lepus นะคะ ออกแบบมาแล้วถึง3ลายด้วยกันค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
บ้ามีถึง3ลายให้เลือกเลยเหรอเนี่ย
แต่จะอุบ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 ไว้ก่อน
เอาทำไมอ่ะ
ก็อยากจะบอกใน part หน้าไง เพราะกลัวทุกคนไม่ติดตามเรา
อ๋อ แบบว่าทิ้งช่วงไว้ให้เขาแบบตามติดตามอย่างนี้เหร่อ
อ่ะฮะ ใช ใช
อุ้ย่น่าสนใจมากเลยอะบีบี
ถ้าน่าสนใจแล้วอย่างนั้นรอกันติดตามนะคะใน part หน้าของเราดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร
พูดเลยว่าสำหรับแฟนคลับของ BGPU ของเรานี่พลาดไม่ได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่
ไม่รู้เรื่อง
อง เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามใน part หน้านะจ๊ะสำหรับใน part นี้เราสองคนขอไปถ่ายแบบสวยๆก่อนเดี๋ยวจะสู้นายแบบกับนางแบบไม่ได้
ใช่ อ่ะ ไปกันเลย
เอามา5 4 3 2
สิทธิพิเศษสำหรับแฟน ๆ รายการ Behind the Field เพียงใช้โค้ดส่วนลดนี้ รับส่วนลดทันที 80 บาท เมื่อซื้อสินค้าโกหมึกครบ 300 บาทขึ้นไป ที่ TIF Shop Official ในแอปพลิเคชัน Shopee อย่าลืมมาช็อปกันเยอะ ๆ นะ ขอขอบคุณ บัตรกดเงินสดยูเม Plus สมัครวันนี้ได้โปรกดเงินสด 0%นาน 30 วันไปเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสมัคร เข้าไปดูได้ที่ www.umeplus.com.